สวัสดีครับ เอฟ ซี หลวงปู่หนูทุกท่านพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้พอดีพี่โบ้เพิ่งหายจากโควิด สิบเก้า หมาดๆนะครับ เสียงก็อาจจะยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ แต่ว่าจะต้องมาทำคลิปตอบคำถามให้กับน้องตีนะครับ น้องตีนี่เป็นคนจีนแผ่นดินใหญ่ เอ่อ รู้จักกันมาน่าจะเกือบสิบปีแล้วเหมือนกัน น้องตีเป็นเพื่อนสนิทของน้องชายแท้ๆของผมเองครับ น้องตีฝากถามว่าเราจะมีวิธีปฏิบัติตัวยังไงให้วัตถุมงคลที่เราแขวนเนี่ยครับ รักษาตัวเรา ถามได้ดีมากเลยนะ ผมก็เลยทำคลิปจัดหนักจัดเต็มให้กับน้องตีเลยแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลย ผมจะเรียงเป็นข้อๆเลยนะครับ เอาเป็น ห้า ข้อหลักแล้วกัน ข้อแรกเลยที่น้องตีต้องรักษาเลยก็คือเรื่องศีลข้อสาม ศีลข้อสามนี้สำคัญมาก เพราะว่าถ้าเราผิดศีลข้อสามแล้วมันจะพาให้ผิดข้ออื่นๆตามมาโดยง่าย อย่าไปคิดว่าเราไปมีอะไรกับลูกสาวหรือว่าลูกชายชาวบ้าน แค่เพราะว่าเขาบรรลุนิติภาวะ บางครั้งเนี่ยต้องขออนุญาตผู้ปกครองเขาก่อนนะครับ ส่วนใหญ่เพื่อนก็จะไม่รู้กัน ผมก็ไม่รู้นะ ก็มารู้ทีหลังเหมือนกันแหละ ผมยกตัวอย่างแบบนี้แล้วกันนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าผมผิดศีลข้อสามเนี่ย ข้อถัดมาที่ต้องผิดแน่ๆก็คือข้อสองครับ เพราะว่าเท่ากับว่าผมไปลักขโมยลูกเขาภรรยาเขามามีอะไรกับผม แล้วข้อไหนตามมาอีก ข้อสี่ครับ มุสาวาทา เป็นไปไม่ได้หรอกครับว่าเราไปแอบมีอะไรกันแล้วเนี่ย เราก็ต้องโกหกภรรยาเรา โกหกสามีว่าจริงๆแล้วพี่ไม่มีอะไรกันนะจ๊ะ เธอคิดมากไปเอง คนเรานะครับพอแอบกินกันเนี่ย อยู่ไปอยู่มามันต้องเกิดความเครียดเชื่อผม เผลอๆก็พลาดพลั้งไปดื่มเหล้า เมาชีวิต แล้วถ้าเกิดว่าเมาชีวิตแล้วพลั้งมือฆ่าเมียทำไง กลายเป็นผิดครบทุกข้อเลยคราวนี้ พอจะเข้าใจหรือยังครับว่าทำไมข้อสามเนี่ยมันถึงสำคัญ และที่สำคัญนะครับ การผิดศีลข้อเนี้ยทำให้การร่ำเรียนไสยเวทนี้ไม่สำลิดผล เอาละจบเรื่องศีลไปละ ต่อไปมาข้อสอง คราวนี้มาเรื่องวาจาบ้าง ส่วนใหญ่คนไทยมักจะติดนิสัยด่าพ่อล่อแม่กัน เป็นเรื่องสนุกครับ สมัยเรียนม.ต้นนี่ตัวดีเลย ตอนเริ่มเลย แล้วก็ติดปากกันเรื่อยมา แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรามาแขวนวัตถุมงคลแล้วเนี่ย ให้เลิกซะนะครับ เรื่องด่าบิดามารดาบุพการีเนี่ย เพราะบอกให้เลยว่าวัตถุมงคลที่เราแขวนเนี่ย ครูบาอาจารย์ไม่รักษาเราแน่นอนครับ คราวนี้มาถึงข้อสาม บางคนนี้มีความภูมิใจในครูบาอาจารย์จัดจ้านมาก แล้วก็ไปดูถูกครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆคนอื่นเข้า ขอให้เพื่อนๆคิดอย่างนี้นะครับว่าครูบาอาจารย์ของใคร ใครก็รัก ใครก็นับถือ เพราะฉะนั้นนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รู้จักครูบาอาจารย์ของเพื่อนเรา แต่เราก็ไม่ควรแสดงกิริยาลบหลู่ดูหมิ่น ครูบาอาจารย์ของใครทั้งนั้น คราวนี้มาถึงข้อสำคัญที่ผมเองนี้ต้องเตือนให้หลายท่านพึงระวังไว้นะครับ เพราะว่าเคยมีกรณีมาละ คือการแขวนวัตถุมงคลนี่ ตอนที่วัตถุมงคลอยู่ที่คอเนี่ย ห้ามเราไปร่วมสังวาสหรือว่าห้ามไปร่วมรักร่วมเพศกับคนสัตว์สิ่งของใดๆก็แล้วแต่ ต้องพูดอย่างนี้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ความหลากหลายทางเพศมันมี เดี๋ยวมีน้องมาฟังแล้วก็มีมาแซวผมว่าบอกโอ้พี่โบ้ครับ ผมแขวนเหรียญหลวงปู่นี่ผมไม่ร่วม ผมไม่ได้มีซัมติงกับสตรี แต่ผมไปมีกับบุรุษได้ไหมครับ ผมเป็นประเภทชายเหนือชาย แบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ ไม่ว่าใครจะมีรสนิยมหลากหลายทางเพศ คนสัตว์สิ่งของอย่างเงี้ย ทุกอย่างนะคือห้ามหมดไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันต่างเพศ ที่ต้องบอกว่าสิ่งของเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีตุ๊กตายางมาขายใช่ไหมครับ น้องๆบางคนเนี่ยอาจจะหัวสมัยใหม่ บอกโอ้ผมไม่มีเมีย ให้มันล้าสมัยแล้วพี่มีก็มีแต่เรื่องยุ่งยากลำบากกายลำบากใจ ใช้บริการตุ๊กตายางดีกว่า น้องคิดมันก็ถูกครับ แต่ว่าถ้าจะไปมีอะไรกับตุ๊กตายางก็ขอร้องว่าถอดเหรียญหลวงพ่อเหรียญหลวงปู่จากคอออกให้หมดก่อนก็แล้วกัน ไอ้กริยาแบบประเภทแบบแขวนเหรียญไปเนี่ยครับ ด้านล่างเนี่ยเอวกระแทก ป้าบป้าบป้าบเหรียญวัตถุมงคลกระแทกหน้าอกปึ๊กปึ๊กปึ๊กนี่ไม่เอานะครับ อันตราย เหรียญบางเหรียญนี่ครูบาอาจารย์ห้ามเด็ดขาด พลาดพลั้งเผลอแขวนไปเนี่ยบางรายนี่เขาบอกว่าถึงตายนะครับ มันจะเป็นเหรียญของทางอาจารย์ชุมชัยคีรี เรื่องนี้ผมเองมีประสบการณ์มาเล่าให้ฟัง ก็คือพี่ชายของผมอะมาวันหนึ่งโทรมาหาผมบอกไอ้โบ้หาเหรียญหลวงปู่หนูให้พี่สักเหรียญดิวะ ผมก็บอกอ้อพี่จะเอาไปให้ใครอะพี่ แกก็บอกว่าเอาให้ไอ้ลูกชาย พี่นี่แหละ ผมก็บอกเฮ้ยก็ไอ้เจ้าลูกชายพี่หลานผมมันแขวนอยู่ตั้งนานเนแล้วไม่ใช่เหรอพี่ แกก็บอกว่ามันทำหาย ผมฟังเสร็จนี่ผม นึกขึ้นมาเลยว่าเอ๊ะเมื่อสักสาม สองสามเดือนที่แล้วเนี่ยแกเพิ่งโทรมาเมาเรื่องลูกแกให้ผมฟังว่า ไอ้ลูกแกวันๆตอนนี้ตอนเย็นไม่ทำอะไรละครับโทรคุยอยู่แต่กับแฟนแฟนเป็นลูกครึ่งซะด้วย ทีนี้ผมก็เอามารวบรวมเหตุการณ์ว่าเอ๊ะไอ้หลานผมมันไปมุดแล้วไม่ทันได้ถอดพระออกหรือเปล่าเนี่ย เล่นซะพระหายเลย ผมก็ได้แต่เดาแล้วครับเพราะว่ายังไม่เคยเจอตัว ว่าเจอตัวเดี๋ยวจะแอบล็อกคอมาถามหน่อยว่าเฮ้ยหลานตกลงนี่เองทำยังไงว่าทำไมพระหาย ข้อห้าเนี่ยก็คือระหว่างที่เราถอดเหรียญ ออกจากคอเรานี่นะครับ ต้องเอาไปวางในที่อันควรนะ คุณจะเอาไปวางที่พื้นที่เราเดินเนี่ย ไปวางในห้องน้ำนี่ไม่ได้นะครับเรื่องนี้อาจารย์ของผมลุงช้างแกอธิบายว่าให้โบ้ลองคิดดูว่าถ้าเอาเหรียญหลวงพ่อหลวงปู่ไปวางที่พื้นเนี่ย มันมีขนทั้งนั้นเลย และขนของคนเนี่ยมันมีหลายตำแหน่งนะที่อยู่ที่พื้นมีตั้งแต่หัวตรงนี้ ขนหน้าอกแล้วขนข้างล่างขนหน้าแข้งแล้วมันปนกันไปหมดทั้งผู้หญิงผู้ชายอย่างเงี้ยครับเรื่องของเรื่องเนี่ยลุงช้างได้โกรธมากคือมีลูกศิษย์คนหนึ่งศิษย์รักแกเลย ถอดเหรียญแล้วเอามาวางไว้ที่พื้นแกเดินมาโอ้ยเกือบเผลอเหยียบเหรียญลุงช้างแกบอกว่าถ้าลุงเผลอเหยียบเหรียญอาจารย์ลุงแล้วก็รับประกันว่าได้เห็นดีกันเลยกับลูกศิษย์ท่านนี้ อาจารย์ของลุงช้างก็หมายถึงองค์หนุมานนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือเกิดขึ้นกับน้องสาวของภรรยาผม น้องสาวคนนี้แกชอบติดนิสัยอาบน้ำแล้วลืมพระไว้ในห้องน้ำครับ ไม่รู้เป็นอะไร ครั้งหนึ่งเนี่ยผมจำได้แล้วว่าลุงช้างเดินออกมาจากห้องน้ำพร้อมกับหยิบเหรียญหลวงปู่ทวดมาด้วย แล้วก็บอกว่าไอ้เจ้าน้องสาวภรรยาผมเนี่ยลืมไว้ แกก็เอามาวางข้างนอกให้ ถัดจากนั้นอีกไม่นานก็คราวนี้เป็นภรรยาผมหยิบมาให้บ้าง ลุงช้างอธิบายว่าในห้องน้ำเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่เราไปชำระร่างกาย ทิ้งสิ่งสกปรก ไม่สมควรที่จะเอาพระไปแขวนทิ้งไว้นะครับ ถัดมาไม่นานเลย ปรากฏว่าคราวนี้ไอ้เจ้าน้องสาวผมเนี่ยวิ่งออกมาจากห้องน้ำหน้าตาตื่นเลย เพราะว่าจำได้ว่าลืมพระแล้วจะเข้ามาเอาอยู่ๆพระหาย แล้วก็หายไปจริงๆไม่เคยกลับมาเลยนะครับ เป็นพระหลวงปู่ทวด น้องภรรยาผมก็เลยได้บทเรียนเลยคราวนี้ สุดท้ายเธอก็หันมาแขวนเหรียญหลวงปู่หนูแล้วครับ ผมนี่แหละคนหาให้เป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ ตั้งแต่นั้นมาเธอก็ไม่เคยจะลืมในห้องน้ำอีกเลย เพราะว่ามีบทเรียนแล้วว่าพระหายจริงๆ เรื่องนี้นี่ผมอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดเลยครับ ก็เลยเอามาเล่าเพื่อให้เป็นบทเรียนกับเพื่อนๆได้ เอานะครับ ทั้งหมดมีห้าข้อก็คือ หนึ่ง ให้รักษาศีลข้อสาม เพราะถ้าว่าผิดศีลข้อสามมันก็จะลามมาผิดทุกข้อ ข้อสอง ปิยวาจาครับ พูดดี อย่าไปด่าบุพการีของใคร ส่วนข้อสามก็คือ อย่าพูดจาดูหมิ่นดูถูกครูบาอาจารย์ของใครก็แล้วแต่ ไม่ว่าเราจะรู้จักหรือไม่รู้จักนะครับ ข้อสี่ อย่าแขวนพระแล้วไปร่วมรักกับอะไรก็ได้ที่คุณจะร่วม และข้อห้าให้วางวัตถุมงคลไว้ในที่อันควร ส่วนอีกข้อหนึ่งที่นับจากนี้เนี่ยผมก็จะถือว่าเป็นข้อพิเศษกันแล้วกันนะครับ แต่ว่าทุกคนก็ทำได้เหมือนกัน ไม่ว่าเราจะทำบุญอะไรนี้เราก็ควรที่จะอุทิศให้กับครูบาอาจารย์ของเราทุกครั้ง เอ่อ อย่างเช่นถ้าเป็นหลวงปู่หนูก็บอกเลยว่าผลบุญที่ข้าพเจ้าทำนี้ ไม่ว่าจะที่ทำผ่านมาแล้วกำลังทำและจะทำต่อไปในอนาคตอุทิศให้กับหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลม องค์หนุมานชาญสมรอย่างนี้เป็นต้น ถ้าใครนับถือหลวงพ่อองค์อื่นก็ประยุกต์เอาไปใช้นะครับ ส่วนข้อที่สำคัญที่สุดอันนี้ที่เด็ดเลยนะ ถ้าคุณนั่งสมาธิได้จะดีมาก เดี๋ยวผมจะทำคลิปนั่งสมาธิสอนให้ครับ เพราะว่าผมก็นั่งสมาธิมาหลายสิบปีแล้วครับ โอ้ จะบอกหลายสิบปีไม่ได้เดี๋ยวประมาณสิบห้าปีเท่านั้นเอง หากว่าเรานั่งสมาธิแล้วอุทิศส่วนกุศลให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็จะยิ่งประเสริฐเข้าไปอีก เป็นยังไงบ้างครับ น้องตีและผู้ฟังทุกท่าน พอจะเก็บเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่พี่อธิบายแล้วนำไปปฏิบัติได้ไหม ก็ขอให้แขวนพระอย่างมีความสุขทุกท่านและปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หลวงพ่อคุ้มครองทุกคนนะครับ วันนี้จบแค่นี้ สวัสดีครับ